เผยสเปคเต็ม realme C65 5G พร้อมภาพโปรโมทอาจเปิดตัวเร็วๆนี้ มีข้อมูลว่าทาง realme เตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนตระกูลรุ่นประหยัดอย่าง realme C Series รุ่นใหม่นะครับ ล่าสุดก็ได้มีสเปคของ realme C65 5G เผยมาแล้วครับ และยังมีภาพโปรโมทออกมาด้วยครับ โดยข้อมูลที่เผยออกมา คือสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะมีหน้าจอแสดงผลแบบ LCD ขนาด 6.67 นิ้ว และยังระบุอีกว่าเป็นรุ่นเดียวใน segment ที่ได้กล้องหน้าแบบ punch hole รวมถึงการรองรับค่า refresh rate 120 Hz ที่บอกว่าเป็นรุ่นเดียวในระดับเดียวกันที่เป็น Dynamic Refresh Rate 50 Hz 60 Hz 90 Hz และ 120 Hz และยังมีความสว่างสูงสุด 625 nit และยังบอกอีกว่าเป็นรุ่นเดียวใน segment ที่หลีกความสว่างได้ต่ำถึง 1 nit เลยครับ โดยใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity 6300 กระบวนการระดับ
ที่ผลิตบน
6 นาโนเมตร ซึ่งข่าวที่เผยออกมานี้เป็นจริง ก็จะทำให้รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่ใช้ชิปตัวนี้ครับ ส่วนแรมก็มีให้เลือก4 GB กับ6 GB และรอมมีให้เลือก 64 GB กับ 118 GB รองรับการใส่ micro SD card สูงสุด2 TB ให้แบตเตอรี่ไปที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 15 วัตต์ ให้กล้องหลัง 2 ตัวที่เป็นเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล และเลนส์ที่ 2 ยังไม่ได้เผยรายละเอียดออกมานะครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด8ล้านพิกเซล นอกจากนี้ดีไซน์ของ realme C65 5G ยังมีความเบาเพียง 190 กรัม และบางเพียง 7.89 มิลลิเมตรเท่านั้นครับ และยังมีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือที่ปุ่มด้านข้างของตัวเครื่อง กันน้ำกันฝุ่น IP6 กันน้ำกันฝุ่น IP54 ด้วยครับ